โอเค ไปแล้ว
สิบเก้าแต้มนะครับผม ปิงโก ปิงโก
ไม่ใช่บิงโกนะ
โอเคไอ้พวกที่ถือสามบ้าแยกไปหลังวัดอ่ะกูบ่บอกพ่อแม่ซื้อซื้อเด้อปีที่แล้วเก่าแม่ไม่แย่หีหมอลำอ่ะอย่าเด้อ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว
กูเห็นเด้อกูบ่บอกพ่อแม่ซื้อซื้อ ปีนี้อย่าสิมีเด้อลูกหลาย
เก้าครับเก้าสอง สอง
เก้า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 
เอาหลบรถกันครับ
ปิงโก
ทำไมปิงโกเลย
ปินเกี้ยว
หนึ่งแต้มครับผม
มาเลย
โอ้มาที่มาที่หนึ่งมาที่หนึ่ง
ไปครับใครต่อไปคุณสมปองโอเคครับผมคิดว่าคุณคิดว่าจะได้แต้มสักขนาดไหนครับ
นาลืมดินครับ
โอเค
น่าลือ
ไป
น่าลือบ่อดินอันนี้น่าลือบ่อดิน
ใครนะครับนาทีนั้นใจ อันนี้เขามาเป็นระดับที่หนึ่งสามแต้ม
ประกาศเข้าไปประกาศเข้าไป
โอเคครับผมตอนนี้ใครครับ
เขาเขาไม่ใช่คนธรรมดา
เขาคือว่าพี่ปาปาแปลว่าสุดยอด อันนี้ความระทึกเริ่มเกิดขึ้น ผมว่า
ไปแล้ว
สิบสอง
สิบสองอันนี้เขานำมาเป็นที่หนึ่งครับสิบสอง ครับผม
เขาจะไปลอยกระทงที่ไหน
เขาจะไปตรงไหนตอนนี้ไม่ใช่ชับปุย
เจ็บ
ชับปุยก็ไม่ใช่อันนี้
เจ็บสุยเจ็บสุย
รอดู
ไปแล้ว
สามแต้ม
มันแจกตา
เป็น
สามแต้ม
ซองแล้วมันแจกตา
เอ้าเว้ย เขากำลังนักข่าวกำลังถ่ายภาพ
สิบสองสิบสองครับ
บอกว่าจะซองหนามันแจกตาเว้ย ร้องเพลงกันอยู่
สี่แต้ม สี่แต้ม กินอีกแล้ว
ตอนนี้ครับบิงโกโอเคคุณปา
เอาไป
คุณปากินไปนะครับ คุณปาคุณปาที่กินไปตอนนี้
เอาเหล้า